สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวพิจิกนะคะ คือเรื่องอะไรวันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ชาวพิจิกนะคะ การงานการเงินความรักนะ กำลังรอคอยอะไรอยู่หรือเปล่า นะคะ โชคลาภอลิสดูแบบไทยนะคะ แบบไทย โอเค อลิสขอเปิด 5 ใบแรกก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่1ดาบ โอ้ Victory นะคะ ชัยชนะไพ่พระสังฆราชขึ้นมาค่ะ Hierophant ไพ่ Hermit ขึ้นมาฤาษี Chariot ขึ้นมาติดๆนะคะ ไพ่ของการเดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็10ถ้วยขึ้นมา ความสุขสมหวังในชีวิตนะ อู้ไพ่ใบแรกขึ้นมา ปังสุดๆอะชาวพิจิกนะคะ1ดาบ การขยันทุ่มเทอดทนมุ่งมั่นนะ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ย Chariot ขึ้นมาด้วยนะคะ ตอนนี้ถ้าชาวพิจิกต้องการทำอะไรนะ สักอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ สิ่งอะไรที่มันท้าทายนะ การที่คุณต้องการทำอะไรเป็นของตัวเอง ธุรกิจของตัวเองก็ได้นะเพื่อนๆนะคะ การสอบแข่งขันนะ การเดินทางโยกย้ายทุกอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่ามีหนึ่งดาบขึ้นมาอาจจะต้องใช้ความขยันอดทนมุ่งมั่นเอาซะหน่อยนะ ให้ใครช่วยเนี่ยไม่ค่อยจะได้นะคะหนึ่งดาบขึ้นมาแล้ว Chariot ก็ขึ้นมาอีกนะคะ Chariot คนนี้เป็นคนขยันทุ่มเทมุ่งมั่นมากๆ ทำอะไรก็ต้องทำให้ประสบความสำเร็จนะเพื่อนๆ พิถีพิถันละเอียดละออนะคะ กับทุกๆเรื่องเลยนะ ใครต้องการที่จะ ทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศนะการไปทำงานต่างประเทศนะคะ การย้ายสายงาน ไปบริษัทที่มีชาวต่างชาติ หรือว่าการใช้ภาษาที่2นะคะ ภาษาที่3 หรือว่าการเริ่มต้นเรียนอะไรเกี่ยวกับภาษาเนี่ย โอ้โห เด่นมาก Chariot มาจากเรือนกรกฎของคุณนะ นี่พิจิกใช่ไหมคะ Scorpion เนาะ แล้วมาจากเนี่ยนะคะ เป็นกรกฎมาจากเรือนศุภะนะคะ แสดงว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ การศึกษาโดยเฉพาะการศึกษาต่อความสุขต่างๆเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกแล้ว ไพ่ใบที่2 Hierophant ขึ้นมา ไอซ์ขอพูด2ใบนี้รวมกันนะคะ Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ของ พระนะคะ ไพ่พระแล้วไพ่ The Hermit เนี่ยเป็นไพ่ฤาษี อลิสขอตีความเป็น2 choice ให้เลือกนะ ถ้า2ใบนี้ขึ้นมาพร้อมกัน ชาวพิจิกบางคน เพราะอลิสเปิดภาพรวมนะ ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องความรักเอาสักเท่าไหร่ เพราะว่าไพ่ทั้งสองใบนี้คือคนที่มีความสันโดษกับชีวิตนะคะ หรืออาจจะผ่านการผิดหวังมาแล้วตอนนี้โฟกัสของคุณน่ะอยู่ที่การงาน เพราะไพ่เนี่ยการงานเนี่ยการใช้ชีวิตมันขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก 1 ดาบแล้วก็ Chariot คุณอยากจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการทำงานการหาเงินก่อนมากกว่าความรักนะ ไพ่สองใบนี้เป็นคนที่แต่งงานช้าเป็นคนสันโดษ อยู่อย่างเป็นสุขได้อะโดยที่ไม่ต้องมีความรักนะคะ อยู่อย่างคนเดียวก็ได้ ความรักถามว่า มีดีไหม ต้องเจอคนที่ใช่ ต้องเจอคนที่โชคชะตาฟ้ากำหนดอะเดี๋ยวอลิสขอดูนะว่ามีไพ่ Wheels นะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาหรือเปล่า อาจจะต้องผ่านการผิดหวังอกหักมาหลายครั้งเอาซะหน่อยนะคะ ก่อนที่จะได้เจอรักแท้นะ Hierophant ไพ่ใบนี้มีชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เป็นลัคนาราศีประจำไพ่ นี่เลยนะคะ นี่มาจากเรือนปัตตนิของคุณนะคะ ข้อแรกเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ดาวพระพฤหัสนะกำลังเล็งลัคนาราศีพิจิกอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้จนถึงกลางปีหน้าทำอะไรรีบทำ เพราะว่าเป็นช่วง golden time ของคุณนะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ดาวพระพฤหัสนะคะ ใบนี้นะ ข้อที่ 2 การรวมกันเป็นครอบครัวได้นะ คุณอาจจะมีการพบปะญาติพี่น้องมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ หรือว่าข้อ 3 ก็คือ เป็นไพ่ของการแต่งงานได้นะเพื่อนๆ การมีพิธี การมีบาทหลวงนะคะ การมีพระมาทำพิธีในงานแต่งงานนั้นนะ ไพ่ The Hermit ขึ้นมา ไพ่เนี้ยเป็นชาวลัคนาราศีกันนะคะ มาจากเรือน เดี๋ยวนะอลิสขอลาภะนะคะ เรือนลาภนะ คุณอาจจะได้ลาภจากนี่ The Hermit นะคะ ชาวลัคนาราศีกันก็เป็นไปได้นะ ถ้าสมมุติว่าคนโสดอยู่ล่ะ คนโสด ถ้าคุณรอคอยคู่อยู่นะ มันเด่นมากเนี่ย ขึ้นมาทั้ง 3 ใบนี้นะ ข้อแรกเลย ชาวต่างชาติทั้ง 2 ใบนี้ ชาวพิจิกอะอลิสจะจับได้ Hermit กับ Chariot ทุกครั้ง อลิสก็ไม่รู้นะว่าทำไมไม่ได้เลือกไพ่นะคะ คืออลิสจับมาแล้วมันขึ้นมา 2 ใบนี้ทุกครั้งเลย ข้อแรกเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนโรคส่วนตัวสูง เป็นคนรักสันโดษ เป็นคนพูดน้อยนะคะ เป็นคนไม่ชอบให้ใครมาแบบจุกจิกจู้จี้กวนใจมากๆกับชีวิตของเขา ทั้ง 2 ใบนี้เนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนแต่งงานช้านะ ขึ้นมาทั้ง 3 ใบเลยนะคะ Hierophant Hermit แล้วก็ Chariot เนี่ย เป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตได้ด้วยตัวของเขาเองนะ ต้องรอคอยคู่แท้คู่บุญคู่วาสนาเท่านั้นนะคะ หรือคู่ที่มันคลิกกันจริงๆอ่ะ คนนี้ถึงตกลงปรงใจแต่งงานด้วยนะคะ โอเค แล้ว 10 ถ้วยขึ้นมาความสุขสมหวังในชีวิตค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกกำลังรอคอยเรื่องความรักอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าชาวพิจิกอธิษฐานร้องขอเกี่ยวกับความรักเนื้อคู่หรือเปล่า ทุกครั้งขึ้นมา ก็จะจับได้ไพ่เนี่ยเกี่ยวกับเนื้อคู่เป็นสัดส่วนใหญ่นะคะ ไพ่งานไพ่เงินก็มี แต่ว่ามันจะน้อยกว่านะ โอเค ไพ่ Justice ขึ้นมาค่ะมีหลายความหมายเดี๋ยวอลิสมาอธิบายนะคะ The Lover ขึ้นมาอีกแล้วพิจิก ความรักอีกแล้ว 9ถ้วยความรักก็ขึ้นมา Devil คลั่งรักไปอีกนะคะ เนี่ยเราจะบอกว่าพิจิกไม่รอคอยความรักได้อย่างไร ความรักขึ้นมา 80% น่ะ เอาอย่างนี้เพื่อนๆของไพ่นะคะ โอเค มาดู Justice ก่อนนะคะ Justice เนี่ยมีหลายความหมายเหมือน Hierophant นะเพื่อนๆ จะบอกความรักก็ได้ อยู่เป็นโสดก็ยังได้เลยนะคะ Justice ข้อแรกเลยนะ ถ้าคุณกำลังต้องการทำอะไรงานใหญ่ๆนะคะ อุปสรรคการงานมีไหมมี 1 ดาบขึ้นมา แต่ว่าประสบความสำเร็จนะ Justice ขึ้นมาได้จับงานใหญ่ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณก็ได้ คุณผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้นะ เพราะมี Chariot ขึ้นมานะคะ แล้วก็นี่ Justice ขึ้นมาค่ะ หรือใครในช่วงนี้ชาวพิจิกบางคนนะคะ อาจจะได้ทำนิติกรรมเกี่ยวกับกฎหมายมากยิ่งขึ้น ได้ทุกเรื่องเลยนะ นิติกรรมเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ แล้ว The Lover ก็ขึ้นมาไพ่ใบนี้นะคะ รอคอยคู่ คนรอคอยคู่อยู่นะ แบบ Chariot นะคะ ความพิถีพิถัน เป็นชาวกรกฎได้นะ แต่ลิสรู้สึกว่าการที่บอกไพ่ว่าเป็นกรกฎนะ อันนี้เป็นชาวกัน อันนี้เป็นชาวพฤษภเนี่ย เพื่อนๆก็จะแบบตั้งหน้าตั้งตารอ ชาวลัคนาราศีพวกนี้ เอาจริงๆ ไม่จำเป็นนะคะ คือบุคลิกคล้ายๆกันแค่นั้นเองนะ เป็นคนชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าไม่จำเป็นต้องต่างชาติก็ได้ไง คนแต่งงานช้า คนมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ มุ่งมั่นทำอะไรจริงจังนี่ได้ทั้งสิ้นนะคะ หรือคนไทยไปโตต่างประเทศก็ได้นะ เพื่อนๆ Chariot ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไพ่นี่ 9 ถ้วยขึ้นมา 9 ถ้วยมีหลายความหมายเช่นกันนะ ชาวพิจิกอาจจะเคยผิดหวังกับความรักมากๆ เจอรักซ้อนนะคะ แทงข้างหลังผิดหวังอกหักนะ ไพ่9ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่รักซ้อน ซ่อนเงื่อนได้นะ อีกความหมายหนึ่งคือคนที่จะเข้ามาคนนี้เป็นพ่อม่ายได้นะ พ่อม่ายแม่ม่ายได้หมดเลย หรือว่าเป็นรักต้องมีสติก็ได้เนี่ยแบบ The Hermit เนี่ยนะคะ รักใครมีสติก่อนนะคะ พินิจพิเคราะห์พิจารณาดูให้ดีก่อนที่จะตกหลุมรัก เพราะ The Hermit มีนิสัยแบบนี้นะ ช่างวิเคราะห์นะคะ แล้ว The Devil ขึ้นมานะคะ คนคลั่งรักนะคะ เป็นคู่รักทางจิตวิญญาณนะ The Devil ขึ้นมาเป็นรักทางไกลได้นะเพื่อนๆ คือตัวไม่ได้อยู่ติดกันนะ แต่จิตวิญญาณ Devil คือมันรักกันระดับจิตวิญญาณนะคะ จิตวิญญาณผูกพันกันไว้เนี่ยแบบ Chariot เนี่ยเป็นชาวต่างชาติแล้วเป็นรักทางไกลนะคะ หรือว่าคนที่กำลังรอคอยคู่อยู่ The Devil ขึ้นมานะ คู่กันแล้วยังไงนะ อยู่คนละขอบโลกขอบฟ้านะคะ อยู่กันต่างทวีปเนี่ย จิตวิญญาณมันก็จะดึงเข้ามาเนี่ยให้มันมาเจอกัน แล้ว6ถ้วยขึ้นมาอีก 6ถ้วยเนี่ยเป็นการพบรักแบบเซอร์ไพรส์เนี่ยแบบที่คุณไม่คาดคิดนะคะ ไม่คาดฝันเข้ามา แล้วคุณมีความสุข จะบอกเป็นรักเก่าได้นะเพื่อนๆ6ถ้วยเนี่ยถึงได้บอกไพ่1ใบมีความหมาย แต่ว่ามันต้องดูแบบ energy ภาพรวมที่ขึ้นมา แต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่รักเก่านะคะ เพราะว่ามันมีหลายไพ่เนี่ยขึ้นมาแล้วมันเป็นความสุขสมหวัง มันเป็นความคลั่งรักกันนะคะ เป็นรักใหม่แหละเพื่อนๆ เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์แล้วทำให้คุณแบบมีความสุขกายสบายใจนะ อลิสขออีก3ใบนะคะ นี่ Wheels ขึ้นมา เมื่อกี้อลิสบอกนะ Hermit เนี่ย Hierophant นะคะ แล้วยิ่ง Chariot เนี่ย ต้องเจอคนคู่ที่ชอบคู่ที่ใช่เท่านั้น หรือเป็นชาวพิจิกเองเนี่ยแหละนะ ที่คุณมีความ อลิสขออนุญาตพูดนะคะ มันจะมีอยู่ประมาณ 2-3 ลัคนาราศีเนาะ ที่เขาบอกกันนะคะ อลิสไม่ได้เป็นคนพูดเองเนาะ แบบอาภัพรักเอาซะหน่อย ก็จะมีกุมนะคะ ราศีอลิส พิจิกก็อลิสอีกมาเช่นกันนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นมีนนะคะ ที่หาคู่ยากนะคะ มันต้องเป็นคู่ที่แบบ คู่ที่ใช่อ่ะ คู่ที่ฟ้าสวรรค์ส่งมานะเพื่อนๆ คู่ที่เป็น The Devil อ่ะ ระดับจิตวิญญาณแบบ soulmate อ่ะ ถึงจะอยู่ด้วยกันรอด เพราะฉะนั้นน่ะ สองไพ่นี้ขึ้นมา ชาวพิจิกบางคน อลิสขอบอกบางคนนะคะ เพราะพื้นฐานดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน จะได้เจอคนที่ใช่จริงๆอ่ะ อายุอาจจะมากแล้ว มากแล้วแต่ละคนไม่เท่ากันนะ โอเค แล้ว The Wheels ก็ขึ้นมาอีกนะคะ แล้วยิ่งนี่ The Wheel ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของ ดาวพระพฤหัสเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะคะ Hierophant พฤษภนะคะ The Wheel พระพฤหัสขึ้นมา เพราะฉะนั้น 2 ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ดวงเกี่ยวกับโชคลาภ โอ้โห มาเต็มๆ ชาวพิจิกนะคะ กำลังเล็งลัคนาราศีคุณอยู่ด้วย จะทำอะไรรีบทำตอนนี้นะ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ 1 ดาบขึ้นมาย้ำแล้วนะ แล้ว Chariot ก็ขึ้นมาย้ำอีก ใครต้องการขายบ้านขายที่นะคะ เกี่ยวกับที่ดินทรัพย์สินใหญ่ๆเนี่ยได้หมดเลย แล้วก็ได้เจอคู่บุญคู่วาสนาค่ะ แล้ว1เหรียญ นะคะ 1เหรียญขึ้นมา การประสบความสำเร็จจุดเริ่มต้นของการเงินที่ดีค่ะ การมีลาภลอย ใบนี้นะ ลาภลอยนะคะ 1เหรียญขึ้นมา ลาภลอยเช่นกัน แล้วขึ้นมา2ใบพร้อมกัน ต้องอนุโมทนาสาธุนะคะ กับดาวพระพฤหัสนะคะ โอเค Judgment ก็ขึ้นมาคู่อธิษฐานร้องขอเพื่อนๆนะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นไพ่ของการปล่อยอดีตได้นะคะ อดีตที่มันผิดหวังเลวร้ายนะคะ ความทุกข์กับความรักก็ได้นะเพื่อนๆ แบบก้าวถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะ เจอรักซ้อนมาก่อน เจอคน หักอกมาก่อนเนี่ยนะคะ ปล่อยมันทิ้งไปเพื่อนๆนะคะ อนาคตสดใสเนี่ยกำลังรอคอยชาวพิจิกอยู่นะ ใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่ The High Priestess นะคะ ขึ้นมากับชาวพิจิกเนี่ยไม่ค่อยแปลกใจนะ ไพ่ใบนี้มีดาวจันทร์นะคะ เป็นดาวประจำไพ่ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีความเย้ายวนนะคะ ช่วงนี้ชาวพิจิกอาจจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากเอาซะหน่อยนะคะ โอเค อลิสขอเปิดไพ่ Oracle นะคะ 5 ใบนะคะ ให้ชาวพิจิกนะ ไพ่ Wheels นะคะ 1 เหรียญปังมากๆอ่ะ ชาวพิจิกนะคะ ลาภลอยขึ้นมานะ เงินก้อนที่คุณไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะได้ก็ได้นะ การเดินทางไปต่างประเทศได้นะคะ ไพ่ Wheels ขึ้นมา โอเค ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ The Boom นะคะ เป็นไพ่ไม้กวาด ปัดกวาด อลิสบอกงี้นะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนอะ ลากยาวไป 7 ปีนะคะ ต่อจากนี้เนี่ย ดาวมฤตยูเนี่ยกำลังเล็งลัคนาราศีพิจิกอยู่ใช่ไหม ดาวมฤตยูเนี่ยสัญลักษณ์คือเลข0มีเลข0นะคะ เพราะฉะนั้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลง จะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของชาวพิจิกแต่ละคนเลย ยังไงมันก็จะต้องเปลี่ยน สตาร์ทเลข0เริ่มต้นชีวิตใหม่ อะไรที่มันไม่ใช่ มันจะถูกปัดกวาดเช็ดถูออกไปนะคะ เราดึงสิ่งดีๆเข้ามานะ ไพ่ Knife นะคะ โอ้ ไพ่ Knife ขึ้นมา ตัดส่วนคนที่มันทำให้คุณทุกข์อ่ะ ออกไปจากชีวิตแล้วมันจะมีความสุขมากขึ้นนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนก็ได้นะคะ ความรู้สึกของชาวพิจิกเองเนี่ยที่มีความวิตกกังวลนะคะ วิตกกังวลกับอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงนะ เป็นเกี่ยวกับความเครียดก็ได้เพื่อนๆนะคะ รู้สึกว่ามีความคิดมาก ถูกปิดหูปิดตานะคะ การเกี่ยวกับการสิ้นหวังความไม่แน่นอนนะ ตัดออกไปแล้วจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นเนี่ย แบบ10ถ้วยนะคะ มันขึ้นมาแล้วนะ เป็นไพ่ Tree ค่ะเนี่ย แล้วคุณจะได้เจอบ้าน ได้เจอคนที่ทำให้คุณสุขกายสบายใจเนี่ย The Tree นะคะ เหมือนเป็นร่มโพล่มไทรให้กับคุณ อลิสรู้สึกว่าเนี่ยดาวพระพฤหัสเนี่ยนะคะ จะนำแสงสว่างมาสู่ชีวิตคุณ แล้ว The Hermit นะคะ เป็นเรือนมาจากเรือนลาภะ เรือนลาภ แล้วนี่ Chariot นะ มาจากสุภะ ทั้ง3ใบนี้นะ ถ้าชาวพิจิกได้เจอบ้านของคุณที่แท้จริงนะ เจอร่มโพร่มไทรของคุณนะชีวิตของคุณจะแบบสุขกายสบายใจมากยิ่งขึ้น จะรักตัวเองก็ได้นะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่นะคะ ถ้าคุณตัดเนี่ย อย่างที่บอกความรู้สึกที่มันผิดหวังท้อแท้ หรือว่ากังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเนี่ย ปัดกวาดมันออกไป The Boom นะคะ แล้วนี่ความสุขสมหวังนะคะกำลังจะมานะ โอ้ คนบางคนได้เดินทางไกล นะคะ Ship เนี่ยส่วนใหญ่เดินทางไกลนะ ย้ายประเทศย้ายถิ่นฐานนะคะ มีเกณฑ์สูงมากๆเลยนะแล้วยิ่ง Chariot เนี่ยมันขึ้นมาใครต้องการย้ายถิ่น จะด้วยสายงานนะคะ คู่ครอง ย้ายตามครอบครัว เนี่ยได้หมดเลยขึ้นมานะคะ Ship นะ โอ้ The Sun ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ แสงสว่างนะคะ The Sun ส่วนใหญ่ขึ้นมากับชาวพิจิกในปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวแล้วไพ่ที่ดีที่สุดเนี่ยของสำรับขึ้นมาไพ่ใบนี้ไพ่ใบเดียวกับในสำรับทาโร่นะคะThe Sun อันเดียวกันนะ อะไรที่มันคลุมเครืออยู่นะคะ คุณจะได้รับคำตอบนะ แล้ว The Moon ใบสุดท้ายค่ะ ไพ่การย้ายถิ่นเพื่อนๆขึ้นมา แต่ The Moon มีหลายความหมาย The Moon เนี่ยไพ่ใบเดียวกับ The Moon ในทาโร่เลยนะเพื่อนๆนะคะ ไพ่ความคิดมากความวิตกกังวลเนี่ยอย่างที่อลิสบอกปัดกวาดนะคะ ตัดมันออกไปจากชีวิตนะ ความวิตกกังวลในการย้ายถิ่นฐาน ย้ายสายงานนะคะ ย้ายสังคมก็ได้ แล้วคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงกับชีวิตต่อไปนะ คุณไม่ต้องกลัว อะไรจะเกิดนะคะ มันก็ต้องเกิดกับชีวิตคุณ เพราะว่านี่ไพ่ The Wheels ขึ้นมานะคะ กงล้อนั้นจะหมุนนำโชคชะตามาพบเจอคุณ แล้วยิ่ง judgment ขึ้นมาอีกนะคะ สิ่งที่โชคชะตาฟ้ากำหนดนะ ต่อให้คุณจะปฏิเสธมันอย่างไรยังไงก็ต้องได้เจอ แต่ว่าเชื่อว่าดีแน่นอนนะคะ แสงสว่างกำลังมาถึงนะ สิ่งที่มันไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่ของชีวิตนะคะ The Boom เข้ามาแล้ว เพราะว่าอลิสรู้สึกว่าพอดาวมฤตยูนะคะ เลข0สตาร์ทชีวิตเริ่มต้นใหม่นะคะ ขอให้ชาวพิจิกทุกท่านสมหวังกับทุกๆเรื่องเลยเพื่อนๆ การงานการเงินนะคะ โดยเฉพาะความรักใครที่กำลังรอคอยคู่ครองอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ